สวัสดีครับแม่บ้าน ทำอะไรอ่ะ
สบายดีทุกคนสบายดีเนาะ มื้อนี้มา ตะแดมแทม ต้มมาม่าทุกคน รอบเด็กเนาะ แก๊สเมิด นี่ก็เลยเอาหม้อหุงข้าวมาต้มมาม่าหิวข้าวรอบเด็กเนาะ4 ทุ่มแหละ หิวก็เลย ต้มใส่หม้อหุงข้าว <laughs> มาเด้อมากินมาม่านำกันเลยจ้า กินมาม่าหมูสับ เดี๋ยวนิ้งเทก่อนเนาะ พอดีเต็มถ้วย
ตกงานบ่กินมาม่า
ตกงานกับส่วนหนึ่ง <laughs> งานบ่ค่อยหลาย กินของเบาๆไปเนาะ แต่ก็มีได้เห็ดอยู่ทุกคนนั่นแหละ งานที่นิ้งเห็ดเนาะ มาเด้อจ้ามากินมาม่าฮ้อนๆ แก๊สเมิดทุกคนยังบ่ทันได้เติมแก๊ส จังสิแหละ มาม่าก็คืออาหารหลัก ของคนตกงาน <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่พ่อบ้าน
แม่น แม่นก็ได้
พ่อแก่หิวไปเนาะ <laughs> คนตกงานแล้วตกงานบ่มีเงินซื้อกับข้าว <laughs> ไป ปรุงรสเด็ดก่อนเนาะ กินเมื่อเด้อพอบานเด้อ ผักเคียงเฮากันเนาะมีถั่วเหี่ยว นี่สิกัดกะปิกินกับมักพริกเนาะ
สินอนได้บ่มื้อแลง กินกะปิ
กินมาม่ารอบเด็กสิบ่อืดบ่
ต้มจักห่อนี่
4 ห่อ
สี่ห่อ
หิวแฮงเนาะ ยันบ่อิ่ม มาเด้อจ้าทุกคน สดฮ้อนๆบรรยากาศฝนลินเนาะ เข้าบรรยากาศเลย ไหนชิมดูก่อนนะ ชิมอีกคำหนึ่ง ย่อยอ่ะ หลังจากที่กินมาม่าแล้วเลยเนาะทุกคนนิ้งก็สิมาเฮ็ดงานเย็บงานต่อเนาะ มื้อนี้นิ้งได้งานเด็กมาเนาะทุกคน เสื้อเด็กน้อยเสื้อเชิ้ตเด็กน้อยเสื้อนักเรียนเพิ่นเนาะ เฮ็ดงานอีกสักพักก็เลิกเลยเนาะทุกคนประมาณ4 หรือ 5 ทุ่มนี่แหละ พ่อบ้านอิ่มแล้วบ่กินมาม่า
อิ่มแล้ว
แซ่บอยู่บ่
แซ่บแห้ง
<laughs> พ่อบ้านว่าแซ่บแฮง ข้างนอกก็สิมืดเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวนิ้งสิพาออกไปเบิ่งข้างนอก เดี๋ยวพ่อบ้านเย็บยังตอนนี้
ติดกระเป๋าอยู่ครับ
อ๋อพ่อบ้านติดกระเป๋า นี่สิเป็นเสือเด็กหน่อยเนาะทุกคนได้มา100 โต มื้ออื่นก็แล้วเลยเนาะทุกคน เมื่อวานนี้เย็บแมสมื้อนี้เย็บเสือ ขอให้พ่อบ้านมีงานหลายๆเด้อพ่อบ้านเด้อ
<laughs> จังสิบ่ได้กินมาม่าติ
<laughs> จึงสิบ่ได้กินมาม่า แต่พ่อบ้านก็ว่าแซ่บอยู่ได้มาม่ามื้อนี้ พ่อบ้านบ่ได้กินเฮิงแล้วพ่อบ้านว่า เดี๋ยวมื้ออื่นพาพ่อบ้านกินมาม่าอีก
หือ
<laughs>
มื้ออีก
สิมีแฮงเฮ็ดงานอยู่บ่เนาะ
โอ้ ลิขสิทธิ์เอ่ยเบิ่ง
อิ่มแล้วมาเฮ็ดงานต่อเนาะทุกคน มาเด้อมาซอยกันเย็บหน่อยเด้อจ้า